สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งนา มาลงมา ข้อยได้เห็ด ข้อยได้เห็ด
เห็ดหน้าโง่
เห็ดหน้าโง่ มุนวานหยัง เฒ่า เฒ่าส่ำกันละกับข่อย เรื่องของเรื่องนี่ หลานเอามาให้ดอก เจ้าของหาบ่ได้ <laughs> ซั่นดอกหว่า พามาเบิ่งนามื้อนี้ มาลงมานา มาเอาเห็ด เรื่องของเรื่อง พาไปเก็บอันนี้พร้อม พาไปเบิ่งผักบุ้ง โอ้ย บ่ได้เกิบอีบูดยาวลงมานำ อยากกินแกงสายบัวเด้บัดว่า นี่ละหม่องถม นี่ละหม่องถม ผักบุ้งก็เกิด ผักบุ้งขาว ผักบุ้งขาว เด็ดยอดให้มันแตก คือมืดแท้